พระคาถามหาลาภ สุดยอดพระคาถาเรียกโชคเรียกลาภจากหลวงพ่อรวยปาสาทิโก วัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บอกลาความโชคร้ายไปได้เลย เมื่อท่องพระคาถาบทนี้เป็นประจำ ประตูดวงจะเปิดเต็มบาน จะช่วยให้ท่านโชคดี มีแต่โชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ร่ำรวยมั่งมีด้วยทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศบริวาร และผู้ที่สนับสนุนตลอดเวลา
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา9 รอบ สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภา สัมปัจจโตนรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม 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 พระคาถาบทนี้ใช้สวดภาวนาเพื่อขอโชคขอลาภสำหรับผู้ที่ทำมาหากินในทางบริสุทธิ์ด้วยความขยันหมั่นเพียรจะช่วยให้ท่านมั่งมีด้วยทรัพย์สินเงินทองทำมาค้าขึ้นไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ที่ติดติดขัดขัดอยู่ก็จะทะลุทะลวงผ่านพ้นความยากลำบากและอุปสรรคทั้งหลายได้อย่างง่ายดาย